ท่ามกลางควันธูปและดอกกุหลาบสีแดง ท่ามกลางกระแสศรัทธาที่หลั่งไหลไปกราบไหว้ ยักษ์ ร่างใหญ่หน้าตาดุดัน เพื่อขอโชค ขอลาภ และขออำนาจวาสนา คุณเคยหยุดคิดและตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะว่า ภายใต้หน้ากากยักษ์ที่ดูน่าเกรงขามนี้ แท้จริงแล้วท่านคือใคร ท่านเป็นเพียงหัวหน้าภูตผีปีศาจผู้มอบเงินทอง หรือแท้จริงแล้วท่านคืออริยบุคคลชั้นสูง ผู้มีหัวใจเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มืดมาสว่างไป วันนี้เราจะไม่เล่าเรื่องปาฏิหาริย์แบบที่คุณเคยได้ยินตามข่าว แต่เราจะพาคุณนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปสู่สมัยพุทธกาล เปิดคัมภีร์พระไตรปิฎกเพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ ความลับตั้งแต่อดีตชาติที่เป็นเพียงมนุษย์เจ้าของไร่อ้อย ระบบการทำงานสุดล้ำบนสวรรค์ ไปจนถึงความลับสุดๆว่าทำไมการบูชาท่านที่ถูกต้องที่สุด ไม่ใช่การจุดธูปแต่คือการทำบางสิ่ง เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อม แล้วเดินทางเข้าสู่โลกแห่งความจริงของราชาแห่งยักษ์ไปพร้อมกันเลยค่ะ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานก่อนที่โลกจะรู้จักท่านในนามท้าวเวสสุวรรณ ณ ดินแดนชมพูทวีป ท่านเคยเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ชื่อว่าพราหมณ์กุเวระ กุเวระไม่ได้เกิดมาเป็นนักรบ ไม่ได้ถือกระบอง แต่ท่านคือเจ้าของกิจการโรงหีบอ้อย ที่มีไร่อ้อยกว้างใหญ่ไพศาลถึงเจ็ดแห่ง ใช่ค่ะ ท่านคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง แต่สิ่งที่ทำให้กุเวระแตกต่างจากเศรษฐีทั่วไป ไม่ใช่ความรวย แต่คือหัวใจ ในยุคที่การเดินทางยากลำบาก ท่านมองเห็นความเหนื่อยล้าของผู้คน จึงตัดสินใจสร้างศาลาพักร้อน และนำน้ำอ้อยจากโรงงานของท่าน มาแจกจ่ายเป็นทานให้แก่คนเดินทาง ท่านทำแบบนี้ไม่ใช่แค่วันสองวัน แต่ทำติดต่อกันยาวนานถึง สองหมื่น ปี คุณผู้ชมคะ จุดนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ความร่ำรวยมหาศาลของท่านในปัจจุบัน ไม่ได้มาจากการร้องขอจากใคร แต่มาจากการเป็นผู้ให้อย่างไม่มีเงื่อนไข นี่คือต้นแบบของคำว่า ธนบดี หรือเจ้าแห่งทรัพย์ที่แท้จริง คือผู้ที่รวยน้ำใจก่อนที่จะรวยทรัพย์สิน และด้วยผลแห่งมหาทานบารมีอันยิ่งใหญ่นั้น เมื่อสิ้นอายุขัยจากการเป็นมนุษย์ ท่านจึงได้ไปอุบัติใหม่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติว่าท้าวเวสสุวรรณ หรือในอีกพระนามคือท้าวไพศพ ทีนี้เราลองขยับจากโลกมนุษย์ขึ้นไปดูที่ทำงานของท่านบนสวรรค์กันบ้างค่ะ บนสวรรค์ชั้นแรกที่ชื่อว่าจาตุมหาราชิกานี้ ท่านไม่ได้อยู่องค์เดียว แต่ทรงเป็นหนึ่งในสี่มหาราชผู้ปกครองสวรรค์ทิศต่างๆ โดยท้าวเวสสุวรรณของเราท่านรับหน้าที่ดูแลทิศเหนือ และปกครองเหล่ายักษ์ทั้งมวล มีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจมากๆอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ คำว่าท้าวเวสสุวรรณจริงๆแล้วเปรียบเสมือนตำแหน่ง เหมือนคำว่าประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรี นั่นหมายความว่าในแต่ละยุคสมัย อาจมีเทวดาองค์ใหม่ๆผลัดเปลี่ยนกันมารับตำแหน่งนี้ ตามบุญบารมี ท่านที่เรากราบไหว้กันอยู่นี้ คือองค์ปัจจุบันที่สืบทอดตำแหน่งมานั่นเองค่ะ และเรื่องที่ชวนให้ขนลุกยิ่งกว่านั้น คือเรื่องของเวลา ในพระไตรปิฎกระบุไว้ชัดเจนว่า หนึ่งวันของท่านเท่ากับ ห้าสิบ ปีของพวกเรา ลองจินตนาการดูนะคะ แค่ท่านงีบหลับไป ตื่นเดียว บนโลกมนุษย์อาจจะผ่านไปแล้วชั่วอายุคน และอายุไขเฉลี่ยของเทวดาชั้นนี้ คือ ห้าร้อย ปีทิพย์ เมื่อคำนวณออกมาแล้วจะเท่ากับ เก้า ล้านปีมนุษย์ ยาวนานจนน่าตกใจใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่เตือนใจเราได้ดีที่สุดว่า ชีวิตมนุษย์นั้นสั้นนัก เมื่อเทียบกับวัฏสงสาร
อีกคำถามที่หลายคนสงสัย ทำไมท่านต้องเป็นยักษ์ คำว่ายักษ์ในภาษาบาลีไม่ได้แปลว่าปีศาจร้ายเขี้ยวงงเสมอไปค่ะ แต่หมายถึงผู้ที่บุคคลพึงบูชา หรือผู้ที่ใครๆก็เกรงขาม เพราะโลกทิพย์นั้นมีทั้งสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิ ท่านจึงต้องมีรูปลักษณ์ที่น่าเกรงขาม เพื่อควบคุมเหล่าภูตผีปีศาจเกเร ไม่ให้มารังแกมนุษย์และผู้ปฏิบัติธรรมนั่นเองค่ะ แล้วท่านยุ่งแค่ไหน ท่านทำอะไรบ้างในแต่ละวัน คัมภีร์เล่าถึงระบบการทำงานที่รัดกุมยิ่งกว่าระบบราชการใดๆในโลกค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ ท่านมีพันธกิจตรวจโลกในทุกๆวันพระ ในวันแปดค่ำ ท่านจะส่งคณะอำมาตย์ลงมาลาดตระเวน พอถึงวันสิบสี่ค่ำ ก็จะเป็นหน้าที่ของเหล่าราชโอรส แต่ในวันสิบห้าค่ำ วันที่พระจันทร์เต็มดวง ท้าวเวสสุวรรณจะเสด็จลงมาตรวจตาโลกมนุษย์ด้วยพระองค์เอง พร้อมแผ่นลานทองคำและเหล็กจาน ท่านไม่ได้ลงมาหาเครื่องเซ่นไหว้นะคะ แต่ท่านลงมาหาคนทำความดี ใครที่ดูแลพ่อแม่ ใครที่ให้ทาน ใครที่รักษาศีล ชื่อของคนเหล่านั้นจะถูกจารึกลงในแผ่นทองคำ แล้วท่านก็นำบัญชีนี้ไปประกาศท่ามกลางที่ประชุมเทวดาบนสวรรค์ ลองนึกภาพเสียงสาธุการของเหล่าเทวดานับล้าน ที่ดังกึกก้องร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณดูสิคะ นั่นแหละค่ะ คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเสียอีก นอกจากเป็นผู้ตรวจการแล้ว ท่านยังเป็นผู้พิทักษ์อีกด้วย คุณอาจจะเคยได้ยินบทสวดพานยักษ์ หรืออาตานาติยปริต รู้ไหมคะว่าบทนี้มีที่มาอย่างไร ในสมัยพุทธกาล ท้าวเวสสุวรรณสังเกตเห็นว่าพระสงฆ์ที่ไปปฏิบัติธรรมตามป่าเขา มักถูกยักษ์เกเรฝ่ายร้ายรบกวน ท่านจึงแต่งบทสวดมนต์นี้ขึ้น แล้วนำไปถวายพระพุทธเจ้า เพื่อให้พุทธบริษัทใช้สวดป้องกันตัว นี้แสดงให้เห็นถึงความห่วงใยที่ท่านมีต่อพระพุทธศาสนา และยืนยันว่าท่านอยู่ฝั่งธรรมะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และแล้วก็มาถึงความลับสำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อท่านไปตลอดกาล ภาพจำของยักษ์ถือกระบอง อาจจะทำให้เราลืมไปว่า เนื้อแท้ของจิตวิญญาณท่าน คืออริยบุคคล ในพระไตรปิฎกบันทึกไว้ว่าท้าวเวสสุวรรณได้มีโอกาสเข้าเฝ้าและฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า จนเกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบัน การเป็นพระโสดาบันหมายความว่าท่านได้ละความเห็นผิด ปิดประตูสู่อบายภูมิอย่างถาวร และมีศีลห้าบริสุทธิ์ ดังนั้นใครที่เคยคิดว่าต้องบูชาท่านด้วยของแปลกๆ เลือดสดๆ หรือการฆ่าสัตว์ ขอให้หยุดเถอะค่ะ เพราะนั่นคือสิ่งที่ท่านรังเกียจที่สุดในฐานะพระอริยะเจ้า ท่านเป็นเทพชั้นผู้ใหญ่ที่มีความเมตตาและใฝ่ธรรม หากคุณอยากสื่อสารกับท่านให้ได้ผล จงเปลี่ยนจากการอ้อนวอนเป็นการปฏิบัติ อยากร่ำรวยเหมือนท่าน จงหมั่นให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ อยากมีอำนาจบารมี จงมีสัจจะและความซื่อสัตย์ และอยากปลอดภัย แคล้วคลาด จงรักษาศีลให้มั่นคง เพราะศีลธรรมคือภาษาเดียวที่สื่อถึงท่านได้ชัดเจนที่สุดค่ะ จากชาวไร่อ้อยผู้ใจบุญ สู่ราชาแห่งยักษ์ผู้ตรวจตราโลก และพระอริยบุคคลผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ท้าวเวสสุวรรณไม่ใช่แค่เทพเจ้าแห่งโชคลาภที่เราจะไปขอกันในวันที่เราขัดสน แต่ท่านคือครูผู้สอนให้เรารู้จักการให้และการทำความดี วันนี้หากคุณกำลังจะจุดธูปไหว้ท่าน ลองเพิ่มสิ่งหนึ่งลงไปด้วยนอกจากดอกไม้ดูสิคะ ลองสัญญาใจกับท่านว่า ลูกจะเป็นคนดี จะดูแลพ่อแม่ และจะซื่อสัตย์สุจริต เพราะของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เทวดาอยากได้จากมนุษย์ ไม่ใช่เครื่องเซ่นไหว้แพงราคา แต่คือการเห็นลูกหลานมนุษย์เป็นคนดีค่ะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณกราบไหว้ท่านได้อย่างสนิทใจ และเปี่ยมด้วยความปัญญามากขึ้นนะคะ ถ้าชอบเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำความจริงที่งดงามมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้บารมีปู่เวสสุวรรณคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมทุกท่าน สวัสดีค่ะ